どうもどうも。
どうもどうもมาพบกับเราสองคนเลยในช่อง
金融でいい。
ชื่อได้นะคะ
はいはい。
วันนี้เนี่ยเรามาอยู่ที่จังหวัดน่านนะ
うん。
เวลามาเที่ยวเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพวกครีมอะไรพวกนี้ช่วงแบบ28 29อะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเราไม่มีตีนกาหรอกไม่มีอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้สนใจถูกต้องไหมแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งอะมันมาโดยที่แบบเราไม่ได้ตั้งตัวเลยกิ๊กก็เลยแบบเฮ้ยทำไงดีวะมีตีนกาอะไรอย่างเงี้ยพอหลังจากที่ทาพวกเนี้ยประมาณ30นาทีอะตาเราเนี่ยที่ช่วงจุดที่เราทาเนี่ยมันจะรู้สึกตึงๆนะจบหลอดแรกปุ๊บเนี่ยพวกตีนกาอะไรพวกเนี้ย มันจางลงเยอะมาก คือมันตื้นขึ้นเยอะมากๆ ผลิตภัณฑ์เขาเนี่ยชื่อว่า Anti Aging Eyelift เนื้อเขาก็จะแบบเป็นเจลๆนะ แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะมิจิเนาะ
ね。うん。
พวกกิ๊กเองกับมิจิเนี่ยเราทำวิดีโอกันมาเยอะนะ แต่พวก eye cream อะไรพวกนี้เราไม่เคยแนะนำยี่ห้อไหนเลยนะ
うん。初めてだよね。
นี่เป็นยี่ห้อแรกที่มีความรู้สึกว่าพวกกิ๊กใช้แล้วก็มันดีก็อยากที่จะมาแนะนำทุกคนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวกิ๊กไปแต่งหน้าก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันอีกที จบไปที่เรียบร้อยก็มีประมาณนี้นั่นเองนะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับ eye cream นะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาดูกันได้ ของดีก็จะต้องบอกต่อนั่นเองนะ